สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับไม่ได้ขายอาหารนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว ก็เลยตัดสินใจว่ารื้อข้าวของอะไรที่ไม่ใช้นะครับ มีตุ๊กตาของเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เราจะเอาไปบริจาคนะครับ ที่นี่ก็เรียกว่า Goodwill นะครับในอเมริกาเนี้ยเราเอาของไปบริจาค เขาก็จะเอาไปคัดนะครับว่าของอันไหนพอใช้ได้บ้าง เขาก็จะมาขายต่อในราคาถูกๆนะครับเขาก็จะเอาเงินไปช่วยการกุศลไปช่วยอะไรเงี้ย ของที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปบริจาค วันนี้พอดีว่างก็เลยจะเอาไปเยอะหน่อยนะครับจะขนไปให้เต็มท้ายรถเลยเท่าที่ไปได้ ตอนนี้น้องซัมเมอร์ก็กำลังตัดสินใจว่าจะเอาอะไรไปบริจาคบ้างนี่ก็มีของหลาย ๆ อย่างตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมบางอย่างเนี่ยผมก็ประกาศขายไปบ้างนะครับ บางอย่างขายได้ แต่บางอย่างก็ <laughs> ขายไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะซัมเมอร์
A doll house.
Dollhouse นะครับ เป็นบ้านอันนี้ซัมเมอร์เล่นตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วก็เกะกะด้วยนะครับ พี่ที่ผมรู้จักเนี่ยลูกเขาก็โตกันหมดแล้วนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันถ้ารู้จักคนมากกว่านี้นะครับ คนไทยบางทีเพิ่งมีลูกเนี่ยไม่งั้นผมก็จะเก็บไว้ให้ละนี่นะครับ แล้วก็มีพวกชุดไอ ฮาโลวีนนะครับ costume อันนี้ <laughs> ผมก็ประกาศขายไปเหมือนกัน บางอย่างก็ขายได้ เก้าอี้เด็กก็มีนะครับ เก้าอี้เด็กกินข้าว หนังสือเก่าๆนะครับ สมุดหนังสือเก่าๆ วันนี้เข้า downtown นั่งรถเล่นไปแล้วกัน บีอยากเอา อะไรไปบริจาคมากที่สุด
เอก
<gasps> เนี่ยฮะ อันนี้จริงใจมาก เดี๋ยวเราจะค่อยๆขนขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวก่อนลืมบอกไป ที่เราตัดสินใจไปใน downtown ซีแอตเทิลเนี่ย สาขาเนี้ยเขารับทุกอย่าง นะครับ ผมเคยไปสาขาแถวๆใกล้บ้านหน่อยเนี่ย บางอย่างเขาเลือกเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไร สงสัยของเขาเยอะมากนะครับ เขาก็เลยต้องเลือกบางอย่าง แต่ที่ซีแอตเทิลนี่ที่ชอบอย่างหนึ่งคือเขารับหมด เขารับไปก่อนเลยนะฮะ อะไรใช้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาค่อยไปเลือกอีกทีหนึ่ง มี car seat รองเท้าเก่าๆ ใช่ไหมน้องซัมเมอร์ นี่นะฮะรองเท้า แล้วนี่คุณผู้ชมของที่เราจะเอาไปวันนี้ อยู่หน้าปากทางนี้หมดแล้ว เนี่ยตอนนี้น้องนโมออกมาไม่ได้ เพราะว่าติด <laughs> เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเอาขึ้นรถได้หรือเปล่า
Okay, let's go.
ทั้งหมดอ้าวซัมเมอร์ช่วยด้วย โอ้ เกือบเต็มรถเลย อะไรนะซัมเมอร์ว่าไงนะ กี้ซัมเมอร์ถามว่าเราจะได้ตังค์ไหมฮะถ้าเราเอาไปบริจาค อันนี้ไม่ได้ตังค์อะไรนะครับแต่ว่า เขาจะให้ใบเสร็จมาอันนี้เราไปอะไรนะเขาเรียกว่าไปช่วยลดหย่อนภาษีได้นะครับถ้าใครจะเอาไปช่วยลดหย่อนภาษีแต่ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมากหรอกฮะผมก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอาก็แค่เอาไปบริจาคอย่างเดียวแค่นั้นถือว่าก็ได้เคลียร์บ้านไปได้เยอะเหมือนกันนะครับเอาของไปบริจาควันนี้
No, can we check if it's real diamond?
ได้เดี๋ยวพ่อเอกเช็คให้ไหนดูดิ นี่ซัมเมอร์ไปเอามาจากไหน ของแท้ป่ะเนี่ย คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเอาของไปบริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะพาไปดูไฟเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้นนะ
Snowflake?
Snowflake วันนี้รู้สึกจะเป็นวันใกล้จะวันสุดท้ายแล้วสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับก็เดี๋ยว พอพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเขาจะมีการแสดงเดี๋ยวเราก็จะ
Count me.
แวะไปด้วยตรงที่อะไรนะเขาตรงที่คอนโดเก่าของผมนี่เอง
Pushom.
นะครับที่เคยพาไป
I count me.
นะครับตรงห้างนั้นน่ะ
Pushom, come here, Pushom.
น้ำโมมีอะไรจะโชว์คุณผู้ชม ไหนมีอะไรมีอะไรเดี๋ยววันนี้พามาดูข้างหลังหน่อย อัปเดตครับอัปเดต เราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มมากขึ้นหรอกฮะคุณผู้ชม ก็ หลังจากซื้อแป้นบาสให้น้องน้ำโมแล้วเนี่ย ยังไม่ได้อัปเดตคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่มันมีพายุแรงๆเนี่ยรั้วของผมมันล้มนะฮะติดกับบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับทั้งข้างๆแล้วก็ข้างหลังเลยมันล้มนะครับเราก็เลย ร่วมกันลงทุนนะครับออกคนละครึ่งคุณผู้ชม ออกคนละครึ่งแล้วก็ทำรั้วใหม่ตอนนี้ก็เลยเนี่ยข้างหลังนี้นะครับข้างหลังตรงนี้หมาบ้านข้างหลังเนี่ยมันลอดเข้ามาด้วยนะครับข้างหลังเนี่ยเขาก็จ่ายคนละครึ่งกับเราแล้วก็มีข้างๆบ้านนะครับอันนี้ทำใหม่หมดเลย ตกประมาณสัก 2,000 ประมาณ 2,000 เหรียญนะครับ 2,000 เหรียญด้วยกันเนี่ยยาวจากตรงนั้นเลย นะฮะยาวมานี่เลย ส่วน อีกฟากหนึ่งเนี่ยสภาพยังดีอยู่นะครับเราก็ยังไม่ได้กล้าถามเขานะครับว่าเขาจะซ่อมจะทำใหม่หรือเปล่าเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าเพราะมันยังด้านนู้นยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็เลยเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับถ้าเขาสนใจก็เดี๋ยวจะทำอีกข้างหนึ่งตอนนี้ก็ได้มาถึงตรงนี้นะครับข้างหลังเนี้ยที่มันสภาพไม่ค่อยดีนะครับทั้งหมดก็ 2,000 กว่าเหรียญแล้วก็แบ่งหารกันคนละครึ่งนะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ต้อนรับปีใหม่นะครับตอนนี้มีพายุก็ไม่ต้องกลัวแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันล้มลงมาเนี่ย ผมก็ทำไม่เป็นนะผมก็เอา จับมันยกขึ้นไปแล้วก็ไปตอกตะปูให้มันพออยู่ได้แค่นั้นเองตอนนี้ก็น่าจะแข็งแรงดีแล้วเขาลงเสาใหม่ด้วยนะฮะเนี่ยเสาตรงนี้ก่อนที่เขาจะทำเนี่ยนะฮะเขาจะมาลงปูนก่อนใส่เข้าไปลงปูนใหม่เลยให้มันแข็งแรงนะครับแล้วค่อยมาทำบานตรงนี้ใหม่อีกทีหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยราคาไม้มันสูงขึ้นนะครับมันแพงขึ้นเยอะเลยตอนช่วงหน้าร้อนพอดีมาจังหวะพอดีตอนนี้นะครับราคาไม้มันลดลงนิดหน่อยนะครับเราก็เลยช่างเขาเลยบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะทำตอนนี้ ตรงนี้ก็พอดีเลยเล่นบาสได้หลายๆหลังนะครับเพื่อนบ้านเขาไปตั้งไว้หน้าบ้านแต่พอดีบ้านผมเนี่ยข้างหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นเนินมันไม่เรียบนะครับมันไม่เรียบแล้วก็เลยไปตั้งแป้นบาสไว้ข้างหน้าไม่ได้ ก็เลยพอดีจังหวะว่า เจ้าของบ้านเก่าเนี่ยเขาทำหินออกมา พอมีพื้นที่เล่นบาสได้หน่อยก็เลยมาตั้งตรงนี้ผมว่าก็ perfect เลยนะครับ คุณผู้ชมถึงแล้วนะฮะ วันนี้เยอะมาก คุณผู้ชมเนี่ยครับเขาก็จะมี ที่ให้เราใส่อยู่ตรงนี้นะฮะ พี่เอาของเล็กๆออกก่อนก็ได้ นี่เวลาเรามาจอดนะฮะเราก็ ขนไปเลย ตรงนี้เขาไม่ค่อยดู หุ้ยอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะ ใหม่เอี่ยมเลยถุงเท้า อ๋อโอเค Thank you.
อันนี้ ซัมเมอร์ใช้ตั้งแต่เด็กเหรอ ฮะ
And the car seat and that.
โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ เครื่องเล่น อะไรนะ ไว้ตีกลองอ่ะ หมดเลย เคลียร์ รอบนี้นี่บ้านเราคง พอแล้วก็อันสุดท้าย car seat นะครับ car seat คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เรา เอาของไป ให้เขาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาน้องนโมไปกินซูชิรอเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดู Snowflake อีกทีก็ไปร้านโปรดของน้องนโมกับน้องซัมเมอร์เนี่ยนะฮะที่เราเคยกินประจำซูชิ เมื่อกี้ตอนแรกเรานึกว่าร้านเดิมที่น้องนโมซัมเมอร์ชอบเนี่ยตอนบ้านเราอยู่แถวๆนี้ สงสัยจะปิดไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนเจ้าของใหม่หรืออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วกันว่าข้างในนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ ร้านใหม่นะครับ ไม่ใช่ร้านเดิมละ
5, 4.
Four.
Can I get an ID and the vaccine card, please?
โหเดี๋ยวนี้เขาตรวจเขี้ยวนะฮะคุณผู้ชม สมัยก่อนนะครับคุณผู้ชมร้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นอะไรนะ เป็นซูชิไหลมาแล้วก็ให้เราหยิบเลือกกินเอง ตอนนี้ก็ร้านนั้นเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นแบบ ต้องมาสั่งเอาตามเมนูนะครับ แล้วเขาก็ทำมาให้ ตอนนี้มารับประทานกับข้าวที่ไหนก็ตามนะครับเขาจะขอดูด้วยนะครับ ว่าเราฉีดรับวัคซีนมาแล้ว แต่รู้สึกว่าคนน้อยกว่าปกตินะฮะคุณผู้ชมไม่เยอะ แต่ก่อนอย่างเงี้ยคนเยอะมากเลยช่วงเวลาอย่างนี้นะครับ
เบียร์แซลมอนผสมเทมปุระกุ้ง
ไหนนโมนะ เดี๋ยวต้องตัดผมแล้วหน้าเหมือนฝรั่งมาตกลง คุณผู้ชมบอกหน้าคล้ายๆฝรั่งนะ โตขึ้นมันไม่เหมือนแล้วนะ เหมือนไปทางภาคอีสานมากกว่า อาหารเราสั่งไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างหน้าตาเป็นไง แต่ว่าอาหารค่อนข้างแพง แพงกว่าร้านที่เราเคยมานั่งกิน อันนี้นะฮะของโปรดของน้องนโม อร่อยไหมรสชาติโอเคไหม
โมจะใช้ซ่อม
น้ำโมบอกยังสู้ร้านเก่าไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม แต่โมยังไม่อิ่มนะฮะแต่คุณผู้ชมดูก่อน
ทานเสร็จแล้วดีตลอด
นโมบอกเดี๋ยวเราจะไปต่ออย่างอื่นกันอีกได้ไหม
เรียนแค่จำ ลืมมาว่า
นโมกินไปคนเดียวประมาณ 80% นะฮะของอาหารทั้งหมดนโมนี่กินจุนะครับตั้งแต่เลี้ยงมานี่
คนไป
หมดกับค่ากินไปเยอะมากแล้วเนี่ยกินเยอะมาก
ลงกูดวิลก่อนแล้วก็โอนมาให้
คุณผู้ชม กิน2เท่าของผมตอนเด็กๆเลย
เป็นว่า
เลี้ยงยากจังเลยเด็กคนนี้
อืม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงที่เบลวิลสแควร์แล้วนะครับห้างนี้ที่ผมเคยพามาแล้วก็คอนโดผมอยู่ตรงด้านนู้น นะครับที่วันนั้นพาคุณผู้ชมมาวันนี้เนี่ยเขามีอะไรนะพาเลทเหลืออีก2วันสุดท้ายแค่นั้นเองนะครับเลยรีบมาถ่ายให้ดูก่อนวันนี้เดี๋ยวเราแวะมาซื้อช็อกโกแลตกันก่อนนะครับที่ร้านนี้ภรรยาผมจะมาซื้อเอาไปฝากคนด้วยนะครับร้านนี้คุณผู้ชมร้านนี้เป็นร้านที่เก่าแก่มากบีใช่ไหม นานนานมากเลยใช่ไหมสมัยไหนผมก็ไม่รู้นะฮะผมก็ยังไม่ได้มาอเมริกาแล้วแต่นี่ ดูจากภาพนี้ก็ดูรู้นะฮะ อันนี้ก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เออหลังเรือก็คือแบบนั้น แล้วก็มี dark
ซัมเมอร์เราต้องซื้อฝากคุณผู้ชมด้วยนะ มีอันไหนให้คุณผู้ชม ฮะให้คุณผู้ชมอันไหน
1, 2, 3,
โอ้โหให้เซตนี้เลยเหรอโหคุณผู้ชมเซตนี้นะฮะน้องซัมเมอร์บอก คุณผู้ชมถ้าเราไม่เลือกเป็นชุดอย่างนั้นนะฮะเป็นกล่องแบบนั้นเนี่ยนะฮะอันนี้เขาจัดชุดไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้เรามาเลือกเอาแต่ละอย่างมาเลือกรสเอานะฮะว่าชอบแบบไหนก็มาเลือกจัดใส่กล่องได้
And then we'll do, are these all the dark chocolates in here?
ร้านนี้นี่เอกลักษณ์เขาก็คือคนขายนี่จะแต่งชุดเหมือนพยาบาลเลยนะฮะคุณผู้ชมตั้งแต่สมัยก่อนเลยดูจากภาพนะฮะไหนซัมเมอร์ได้อะไรไปบ้างวันนี้
This is for my friend.
เอาไปให้เพื่อนเหรอ โมชอบไหมร้านนี้ กับซูชิชอบร้านไหน เอาชอบซูชิมากกว่า เรียบร้อยครับ ได้ช็อกโกแลตมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูน่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วเนาะกี่โมงนะประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะประมาณทุ่มหนึ่งวันนี้ดีจังเราพาคุณผู้ชมมาดูยามค่ำคืนนะครับ ปกติเราก็ไม่ค่อยได้มานะฮะก็มีแต่ช่วงนี้แหละฮะที่จะได้มาเพราะปกตินี่ก็เป็นเวลานอนละ <laughs> โหตอนนี้รถติดมากเมื่อกี้นะคุณผู้ชมผมจะเข้าไปจอดอยู่ด้านโน้นข้างในมอแต่รถเยอะจริงๆนะครับเราก็เลยว่าไปจอดอยู่ตรงที่คอนโดเก่าผมด้านนู้นนะฮะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราเดินข้ามมาทางนี้ดีกว่าเพราะว่ารถติดมากเลย โอ้ด้านนั้นนะฮะคุณผู้ชมคนมารอกันเต็มเลย โห คนนี้มาจับจองที่กันหมดแล้วนี่ถ่ายบรรยากาศให้ดูฮะตอนนั้นจำได้ว่าซัมเมอร์นี่ ตัวเล็กมากแล้วก็ตอนนั้นผมต้องอุ้มนะฮะต้องอุ้มเลย เรามาที่หลังเนี่ยเราอยู่ข้างหลังนี้เราจะได้เห็นอะไรหรือเปล่า โหนี่คนเยอะจริงๆคุณผู้ชม
ตรงไหน แต่นี่มีมา17 ปีแล้วนะ
อ๋ออันนี้มีมาทั้งหมด17ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม
เราออกมาจากตึกนั้นอ่ะเนี่ย
ไหน ตรงนี้ก็คือห้างที่ผมพามาวันนั้น
นะเนี่ยพ่อเอกยืนแล้วโมก็ยืนบนหลังพ่อเอกอ่ะ
โมนี่คนก็ยังเดินกันมาโอ้โหคนเยอะจริงๆเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาปล่อยคนลงแล้ว
โหจริงๆเนี่ยคุณผู้ชม มาอย่างงี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะฮะเพราะว่า มันใกล้ชิดกันเยอะมากเลยแล้วบางคนนี้ก็ไม่ใส่หน้ากาก
ได้ว่ามีใครมายัง
คนก็เดินกันมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไม่รู้เดินไปไหนนะเราก็หยุดอยู่ที่ปากทางนะครับเราไม่ไปไหนเลยตอนกลับนี่ต้องรีบเพ่นเลยนะเมื่อกี้ตอนเรามานี่ยังไม่คิดว่าจะเยอะอย่างเงี้ยนี่มันแน่นเลยอ่ะ
มาไหมไม่เห็นอะไรปะ
น่าจะมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมน่าจะมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ ตอนนี้พอมาปุ๊บทุกคนก็เลยหยุดเลยนะฮะ
ด้านโน้นพ่อเอกอะ Where is it?
คุณผู้ชมครับตอนนี้แบบ คือ เรารู้สึกเราอยากออกแล้วเพราะเราไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็
เดี๋ยวหมอไม่อยู่หลังสุดเดี๋ยวพ่อเอกนำ
ตอนนี้เรากำลังจะหาวิธีที่จะออกไปจากตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวพ่อเอกนำ
แสดงไปได้ประมาณสัก 5-10 นาทีแค่นั้นนะครับเราไม่ไหวแล้วเราออกจากตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าไม่ enjoy เลยเพราะว่าคนมันเยอะจริงๆเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะฮะ พาทุกคนมาดูพาเหรดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเรานะครับทั้งครอบครัวพร้อมกัน 4 คนขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ในวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับ ในช่อง Djung TV นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ